สวัสดีจ้าพี่น้องยายนุชพาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าค่ะ พี่น้องจ้า เอฟ ซี จ้าสวัสดีจ้า เมื่อเสียเบิ่งเฮียนยายนุชหม่องนี้ที่ว่าสิย้ายออกไปพี่น้องนี่ตะกี้มันจะเป็นเขาโค้งแบบนี้แหละ ของเก่านะ ของเก่า เฮาก็สิย้ายออกจากนี้จ้ะไปอยู่หม่องที่เฮาเฮ็ดไว้เบิ่งได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งจนจบ บรรยากาศยามเช้าจ้าพี่น้องเบิ่งฝนฝนตกเช้า ติดต่อกันด้วยมัน สี่หามื้อ แบบแห้งๆเลยเด้จ้ะบ่มันค่อยๆเด้ เป็นโดนชั่วโมงก่อนไหม ให้หนูสิพาไปย่างเล่นหาเบิ่ง สวนอันนี้บลูเบอร์รี่ คือคือได้แล้วซื้อมันบลูเบอร์รี่ ไปเฮาไปเบิ่งสวนเพิ่นได้สวนผู้อื่นไปลักเบิ่ง สิพาไปเอามาตำ ตำใส่อันบักบักเขีย บักเขียสุกไปแล้วเขียสุกบักเขียคืนใส่ส้ม กระแสบไปจ้ะพี่น้อง ไปหาย่างไปเบิ่ง สองโมงครึ่งพี่น้อง พอจะตื่นจากบ่อนนอน <laughs> มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเวียก พ่อใหญ่ว่าบ่มีแนวเฮ็ด บ่มีแนวเฮ็ดก็นอน เบิ่งพี่น้องว่าหยังเอานี่เอาให้ทายให้ทายดูอะไรคะ นี่เขาเรียกต้นอะไรคะพี่น้องรู้จักไหมจ๊ะอันนี้เขาเรียกงาเด้อค่ะ งาจ้ะพี่น้องงา งาที่เขาใส่ขนมใส่ข้าวต้มเฮาพี่น้องต้นมัน ปลูกบักหลายเด้อพี่น้อง ดกดก ยามเราตากเราสั่นเฮ้ยบ่ได้ถ่ายบักเป็นตากเนาะ ตั้งขามทางน้ำขางทางไหมพี่น้อง เพิ่นจะตั้งไว้มันแห้งแล้วก็ถุงยางห้อยก็มาสั่นเอาตีเอาไหม เป็นสายเลยเด้ยินบ่ได้ถ่ายมันไป ทางผมบ่ค่อยเฮ็ดไว้หลายแล้วท่านนี้มันบ่ทันตัดจ้ะ พี่น้องโอ้ย งามเนาะ ดกดกเด้อจ้ะนี่ นะ ให้หนูเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งสะดวกบรรยากาศยามมื้อเช้า แดดก็บ่ทันออกพี่น้อง แดดบ่ทันออกจักหน่อย ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ เอฟ ซี เฮาทั้งหลาย ไม่เก่าติดตามกันยังก็ติดตามแวะไปสู่บ้านล่ะจ้าเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ซอยกันพี่น้องเอ้ย นี่นก็ซอยคือกัน เบิ่งป่าง่าเบิ่งเบิ่งง่านี่พี่น้องง่าพันธุ์นี่สิเป็นง่าแบบ ในมันดำดำ ง่าดำเดี๋ยวเอิ้นแต่ว่า มันคันว่าง่าก็ เป็นยังไงใบมันนี่สิหอมพี่น้องนี่นี่ เบิ่งเบิ่งนี่เราสิพาเบิ่ง ถ้าอยู่ข้างทางเขาจะว่าเป็นบ้าบ่ผู้เดียว <laughs> เฮ้ยนี่พี่น้องห่อใส่หมูหมูกินโดนห่อมันนั่น อ๋อน่าแซ่บพอเห็นมาเราอยากเลยพี่น้อง มันสิหอมจะหอมหอมเป็นยาน้ำละนี่นี่ให้นุชมักกินแต่ว่าผู้เพิ่นบ่มักหมูก็สิว่าขิวแต่ว่าเฮาก็กินได้อยู่ที่พี่น้องที่แรกนุชก็ว่าขิวกันละ หมูเลยมาว่ากินได้มันแซ่บได้เฒ่าก็กินลองเบิ่งมันจะติดบ่เนี่ย คันมีนี่ห่อหมูนี่มันสิข้าโอมันสิหอมเลยมันสิบ่ไป นั่นมันสิเป็นเข้ากันกับหมูแม่จ้ะ น้ำจิ้มบ้านเขาน้ำจิ้มมันเฮาก็กินได้ งั้นเอาไปสกัดแต่น้ำมันได้พี่น้องเนี่ย ตัวนี้ ผู้เฒ่าเอาไปสกัดน้ำมันให้กินในครัวเรือนเพิ่น สมุนไพรค่ะว่าเกาหลีเนาะ ของเราบ่งามปานใดพี่น้องนี่มันเป็นแบบนั้น มันเป็นน้ำจากโคงไหมจ้ะ น้ำโหงไหล ตายของเราหรือว่าหันน้ำคัก ปีกายเราปลูกบลูเบอร์รี่หมดเด้พี่น้องนี่ตายไงนี่ มันมาเก็บซอยเราอยู่แต่ปีนี้เราตัดออก เลยมาขนไปซอยถิ่มซอยเพิ่นอยู่ เพิ่นจ้างสามหมื่น <laughs> คนไปถิ่มให้ ฮ่าพี่น้อง มึงรู้แต่มันตายของเราเสียดายอยู่เนาะ เราจะพาไปเบิ่งบลูเบอร์รี่ เมื่อวานเรามาเก็บอยู่ฝนตกเราเลยเศร้าโอ้พี่น้องเอ้ยแดดออกแล้วบ้านนี้จ้ะ อันนี้ก็ข้างบ้านยายนุชนี่เฮายายนุชนี่ที่ปลูกผักเก็บถั่วเก็บหยังอยู่นี่จ้ะนี่ ก็ฝากไว้กับถนนที่ว่าตรงข้ามกัน ก็เบิ่งสวนเรา อันนี้ข่อยมาพอดี แต่แกข่อยมาพอดีพี่น้องเว้ยเขาเจอเขาเจออยู่ด้วยวันนี้ จ้าจะพามาเบิ่งบลูเบอร์รี่ ถือบ่ถือก็จะว่ากันได้พี่น้องเด้อ ถือบ่ถือก็จะว่าอย่าหนูดูมันถือฝนมันแตกอะพี่น้องเบิ่ง มันรู้จ้ะ ย้อนแสง อันนี้สิซิมให้เบิ่ง อ่า มันออกฝาดเลยแหละพี่น้อง มีฝาด มีเปรี้ยวน้อยหนึ่ง แต่ว่าพูดถึงว่า เขาเอาไปตำไหม ตำใส่บะต้มใส่หยังสิมันก็สิแซ่บพอดี เบิ่งพี่น้อง ดกดก เบิ่งงานี่ดูจ้ะ ดกคักว่าพี่น้องว่า ดกเนาะจ้ะเนาะ ดกคัก นี่นนละงามมันแหม เขาจะเอาไปใส่กันไปปั่น ปั่นแล้วก็เอาใส่นมนมคือบ้านเฮานม แล้วก็สิเป็นออกสมๆหวานๆมันๆหอมๆนมมันแซ่บเป็นหยังตัวจ้ะ มันว่าบำรุงสายตาเนาะมันว่า แต่ว่า ปีนี้เราบ่ปลูกหลายเราตัดออกพี่น้องดูดำๆแม่นบ่ได้จานสุกความเก็บแล้ว เราติดฝนเมื่อวานเราเลยบ่ได้เก็บ เบิ่งยายโนสิเอายายโนสิกินให้เบิ่ง เดี๋ยวมื้อใดว่างๆตำ ตำให้เบิ่งแซ่บพอดีเด้ เลยเว้าเล่นเด้เดี๋ยวเรามาเก็บมาบ้านจ้ะ เรามาเก็บแต่พอพอบ่สุดแถวซ้ำฝนมาก่อนให้มันดกเนาะ เพิ่นก็มาแล้วเนี่ย แล้วก็มาเก็บเลยพี่น้อง อู้ยอันซ้อนเนาะจ้ะ ของส้มมันด้วยล่ะ มันติดฝนของเรามันก็โลนของเราอยู่ล่ะ ฝนก็คัก มีสี่แถว สี่แถวแต่ว่าดกคักพี่น้อง ดกมาคัก แต่ว่าผู้ใดอยู่เมืองนอกมีนี่ ตำเบิ่งเด้อจ้าเด้อแซ่บอีหลีเด้อ นี่คือว่าตำเมียงตำหยังบ้านเฮานั่นล่ะ ยังน่ะกินโว้ยมาแต่หลายคือหยังแต่ งามงามพี่น้องเนาะ พามาส้มถือพี่น้องส้มวิว เขาขาดยามมื้อเช้า นั่นเป็นต้น อะโวคาโด <laughs> ถือบ่ซื้อมัน จ้ะงามงามพี่น้อง อืม ซ่อนเนาะ มาแล้วก็มาเก็บแล้วเนี่ย อันนี้ต้นหยัง ดินเราบนนั่นดอกน้ำมันถ่วมมัน เอาคงบ่อยู่ดอก ฝนมากกันนั่นหมด ไปหายางกลับบ้านหาพี่น้องมาเนี่ย เอฟซี เอฟซีจ๋า รักน้อยๆแต่รักนานๆจ้าพี่น้อง หายางกลับบ้านตาแก่มากแหละ เทียร์ไม่น่าสั่ง <laughs> ง่ากับบักคักพี่น้องเออ หมดสัญญาพี่น้อง เฮาที่นุชดูหมดสัญญาใหญ่ หกปีหมดสัญญาแล้วปตอนแพงไปไงแล้วปตอ เลยสิไปอยู่บางทีเราที่ เราซื้อนะบางหันมันเลยสิเหมาะก็ สิพาลูกน้องย้ายออก ฝนหยุดพุ่นแล้วพี่น้องก็จะได้ลื้อได้ขน ทีนี้ก็เฮ็ดเฮียนเฮ็ดหยังไว้ว่างโค้งตัวนั้นไว้ก่อน จ้า พี่น้อง ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์อย่างนั้นนะจ้าเด้อ หักเรียบซี่ทุกคนหักเบิ่งสุบานนะจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย